Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มากินอาหารโต้ลมหนาว <laughs> แต่วันนี้อากาศดีๆนะคะเพื่อนค่ะวันนี้อากาศดีพระก็จัดเลยนะคะ แดดนะคะ วันนี้แดดดีเหมาะกับตอนเที่ยงๆกินส้มตำนะคะ ส้มตำปูปลาร้านะคะมะละกอสไลด์เองนะคะสับเองนะคะ ฝีมือการสับก็โชว์แล้วนะคะ ว่ากรอบอร่อยแน่นอนนะคะ มีอะไรเอ่ยก็มีขนมจีนเส้นเล็กนุ่มอร่อยนะคะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย มีกุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งลวก กุ้งนึ่งนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ไซส์ ไซส์ใหญ่มากจัมโบ้นะคะ มีผักสลัด มีถั่วกินกับนะคะ วันนี้ก็ใช้มือสาวมือจุ่มนะคะ เพื่อน อร่อยมากส้มตำเพื่อนนะคะ นะคะ ครั้งแรกก็มามามาทานด้วยกันนะคะ ไม่ พูดมาก <laughs> แล้วค่ะหิวค่ะนะคะ วันนี้กินข้าวตรงเวลามากเลยเที่ยงเป๊ะเลยนะคะ เพื่อนค่ะ <laughs> กับวันหยุดพักผ่อนสบายๆสไตล์พอลล่านี่ค่ะ สุขกับการกินนะคะ สุขกับการหยุดได้ได้อยู่บ้านนะเพื่อนนะ มาเลยค่ะอืม อืม กินกับกุ้งนะคะ กุ้งนะคะ เด็ดหัวออกบางส่วนนะคะ เพื่อนแกะกุ้งนี่อร่อยหวานนะคะ เพื่อนกุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากอร่อยหวานมากนะคะ ไซส์ เอฟ นะคะ กินสองตัวก็อิ่มแล้วพอล่านะ นะคะ ส้มตำเลยนะคะ เพื่อน กินส้มตำเลยนะคะ อืม สุดยอดเลยค่ะ มามา มาทานด้วยกันเพื่อน แล้ว เผ็ดมาความร้อนตาม <coughs> ความเผ็ดมาความร้อนตามเพื่อนอร่อย สุดยอดมากๆอ๋อ พอล่าอาจจะไม่เน้นกุ้งมากวันนี้ เสียดายส้มตำกับขนมจีนถ้ากินไม่หมดนะคะ กุ้งกินไม่หมดยังพอเก็บได้นะคะขนมจีนกับส้มตำกินไม่หมดเก็บไม่ได้ต้องทิ้งอย่างเดียวนะเพื่อน ขนมจีนเส้นเล็กก็นุ่ม เหนียวนุ่มนะเพื่อนอร่อย ตาน้ำขนมจีน กินอย่างเดียว เจอของชอบเนาะของมัก ไม่ได้กินนาน เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ใส่พริกหกเม็ด ส้มตำพอล่าเนี่ย สูตร ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะเพื่อนน้ำน้ำปลาร้าพี่ไม้แล้วก็ปู กับปูนะคะทุกอย่างมันมีผงชูรสอยู่ในนั้นแล้วอร่อยนัว ใส่แค่สองอย่างนะ สามอย่างกับน้ำปลานิดนึงนะคะเพื่อความหอมนะคะเพื่อน อร่อยมากสูตรนี้ ปูดองนี่อร่อย ดองปูได้อร่อยทำส้มตำก็อร่อยเพื่อน ไม่มีฝีมือก็ตำก็อร่อยอยู่ที่เครื่องปรุงนะเพื่อน <laughs> แม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อน แดดก็ดีดีเป็นใจจริงๆ กุ้งไปสองตัว ลิมิตก็คงไม่เกินสี่ตัวเพราะล่าว่า กินกุ้งมันอิ่มเร็วนะเพื่อนมันแน่นเนาะ แต่กุ้งนี้ไม่ผิดหวังมากเลยเพราะล่าชอบซื้อกุ้งนี้นะคะ ไม่แพงนะเพื่อนถ้าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แพงแต่ถ้าไปตลาดไทยเนี่ย เลือกเอาเลยเพื่อนมีกี่หลายชนิดมาก และอร่อย เนื้อมันแน่นดูสิเนื้อแน่นมากเลย มันใหญ่มันถึงห่อไม่ได้อะเพื่อน กินกลับแบบนี้เอา เยอะนะเพื่อนเนาะกินไม่หมดเหมือนเดิมแหละไม่มีเพื่อนกินเนาะ <laughs> กินคนเดียว มีเพื่อนกินก็คุยไปเมาส์ไปก็อร่อยไปกินคนเดียวก็กินอย่างเดียวก็อิ่มไวเนาะ <laughs> สาวเส้น มะละกอกรอบกรอบเพื่อน มันสดมากมะละกอและกรอบอ่ะ บางพันธุ์มันจะเหนียวนะเพื่อนมะละกอแต่พันธุ์เนี้ยโชคดีมากเลย บางครั้งก็อยู่เมืองนอกมันไม่มีช้อยให้เลือกเนาะ ก็ต้องซื้อแต่พอล่านี่ก็ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อนะคะ ไม่ได้กินก็ไม่กิน แต่แบบเวลาเลือกซื้อมะละกอพอล่าก็จะรู้ว่าแบบไหนขมแบบไหนเหนียวแบบไหนหยาบนะคะ ใช้ความรู้สึกสัมผัส <laughs> มะละกอจะกรอบเนื้อเขาจะแน่นไม่กลวงนะเพื่อนเวลายกดูมันจะหนักนะ เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ แน่นแล้วค่ะ คำใหญ่มากเลย พอล่าไม่ได้กินส้มตำเกือบสองเดือนเลยนะเพื่อน <laughs> ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาเนี่ย วันนี้ก็ได้เลิกดีมากเลย ส้มตำยังเหลือเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ว่าตำไม่เยอะนะเพื่อน ขนมจีนเหมือนกันเนี่ย เสิร์ฟใหญ่อะเนาะ ทำเสิร์ฟเล็กก็ไม่น่าทาน <laughs> ทำเสิร์ฟนี้ชวนเพื่อนทั้งโลกมากินเลยค่ะ <laughs> เพื่อนคนไทยอยู่ทั่วโลกมากินด้วยกันเลยนะคะ เสิร์ฟใหญ่มาก จะได้หมดค่ะ <laughs> คำสุดท้ายเลยเพื่อนขาไม่ไหวแล้วค่ะ ผมกินส้มนี่แหละ อะโวคาโดผมกินไม่ไหวมันอิ่มอ่ะ ไปกินตอนบ่ายแบบอะโวคาโด กินส้มล้างปากเนาะ อืมส้มหวานตัดกันหน่อย <laughs> ดอกกล้วยไม้พล่าออกปีนี้นานมากเลยเพื่อนออกเยอะด้วย นะ หลายตัดบ่อยยังไม่หมดเลย สวยงามนะคะ กล้วยไม้ตัวนี้ นานมากแล้วนะคะ เพื่อนแต่ออกดอกทุกปีสวยนะคะ ค่ะเพื่อน ส้มตำขนมจีนนะตำปูปลาร้ากับกุ้ง big size ผลไม้ <laughs> พอล่าอิ่มมากเลยเพื่อนทั้งเผ็ดแต่อร่อยมากขนาดหน้าหนาวนะแต่มันแดดเพื่อน วันนี้กินอิ่มหนำสำราญมากนะเพื่อนสงสัย ทำให้เพื่อนหิวด้วยก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนแซ่บจริงๆอร่อยจริงๆนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย